สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด องค์การอนามัยโลกเตือนโควิดสายพันธุ์ใหม่มิวหวั่นเสี่ยงดื้อต่อวัคซีน จดหมายข่าวรายสัปดาห์ขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO เกี่ยวกับการระบาดของโควิด -19 ที่ระบุว่าขณะ WHO กำลังเฝ้าจับตาเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ B.1.621 หรือที่ใช้ชื่อเรียกว่ามิวซึ่งพบครั้งแรกในประเทศโคลัมเบียเมื่อช่วงเดือนมกราคม 2564ทั้งนี้ WHO ได้ระบุว่าสายพันธุ์มิวซึ่งถูกจัดให้อยู่ในสายพันธุ์ที่น่าจับตามอง หรือ Variant of Interest หรือ VOI มีการกลายพันธุ์ที่บ่งชี้ว่ามีความเสี่ยงที่จะดื้อต่อวัคซีน และเน้นย้ำว่ายังจะต้องศึกษาไวรัสสายพันธุ์นี้เพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจสายพันธุ์มิว มีกลุ่มของการกลายพันธุ์ที่บ่งชี้ว่ามีแนวโน้มที่จะมีคุณสมบัติในการหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกัน ตอนหนึ่งในจดหมายข่าวของ WHO ระบุว่าปัจจุบันทั่วโลกมีความกังวลเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของเชื้อไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ๆ เนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง โดยมีสายพันธุ์เดลต้าซึ่งแพร่กระจายได้ง่ายเป็นสายพันธุ์หลักที่มีการระบาดอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกัน รวมถึงในภูมิภาคที่มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆลง ขณะเดียวกันแม้ว่าไวรัสชนิดนี้จะมีการกลายพันธุ์ตลอดเวลา รวมทั้งเชื้อโคโรนาไวรัส SARS-CoV-2 ที่ก่อโรคโควิด -19 ซึ่งการกลายพันธุ์ส่วนใหญ่มีผลกระทบเล็กน้อยหรือไม่มีเลยกับคุณสมบัติของไวรัส แต่การกลายพันธุ์บางอย่างก็ส่งผลกระทบต่อคุณสมบัติของไวรัส และมีอิทธิพลกับความสามารถของการแพร่กระจายความรุนแรงของโรคและการดื้อต่อวัคซีนยาหรือการรับมืออื่นๆสำหรับข้อมูลปัจจุบัน WHO ได้ระบุให้โคโรนาไวรัสรวม 4 สายพันธุ์ได้แก่อัลฟา เบต้า แกมมา และเดลต้า เป็นสายพันธุ์ที่น่ากลัวหรือ Variants of Concern หรือ VOC ส่วนอีก 5 สายพันธุ์ที่รวมถึงล่าสุดอย่างมิวเป็นสายพันธุ์ที่น่าจับตามองในส่วนของสายพันธุ์มิวภายหลังจากพบเป็นครั้งแรกในประเทศโคลัมเบีย ก็ได้มีการพบสายพันธุ์นี้แพร่ระบาดในทวีปอเมริกาใต้และยุโรป โดยทั่วโลกมีอัตราความชุกของโรคต่ำกว่า 0.1% ในจำนวนเคสที่ทำการตรวจสอบพันธุกรรม อย่างไรก็ดีในโคลัมเบียนั้นมีความชุกอยู่ที่ 39% ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ